บ้านเลขที่ 140/2 หมู่บ้านหนองแฟบ ตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี คือเป้าหมายสำคัญของปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นของตำรวจปราบปรามยาเสพติด หลังศาลอนุมัติหมายจับนายทิติพงษ์โหระชัยยะ นักค้ายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา ปฏิบัติการครั้งนี้เจ้าหน้าที่ยึดเงินสดกว่า 90,000 บาท รถยนต์ รถกระบะ แหวนทอง สร้อยคอทองคำ สมุดบัญชีเงินฝาก โฉนดที่ดิน อาวุธปืน และเครื่องกระสุน และทรัพย์สินมีค่าอื่นๆ เพื่อนำไปตรวจสอบหาที่มาของทรัพย์สินทั้งหมด เนื้อที่กว่า 2 ไร่ในจังหวัดเพชรบุรี ตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง บริเวณนี้นะครับ คือบ้านเป้าหมายที่ชุดปฏิบัติการของปส.ทำการตรวจค้นและยึดทรัพย์สินนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นคอกวัวในบนพื้นที่ 2 ไร่เศษนะครับ ที่อยู่ภายในบ้านหลังใหญ่ด้านหลังผมนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นทรัพย์สินอีกอย่างหนึ่งที่ทางผู้ค้ายาเสพติดนำมาฟอกเงิน แล้วก็ทำเป็นธุรกิจเลี้ยงวัวในตรงนี้นะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปส.และปปส.จะทำการยึดทรัพย์ทั้งหมดไว้นะครับ เพื่อทำการตรวจสอบถึงที่มาที่ไปของทรัพย์สินเหล่านี้ครับ ไม่เพียงแค่ทรัพย์สินที่อยู่ภายในบ้านพักเท่านั้น นายทิติพงษ์ยังเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ 24 ห้องบนเนื้อที่ 2 ไร่ในตำบลโพไร่หวาน อำเภอเมือง และกำลังก่อสร้างเพิ่มเติมอีก1อาคารอีก 16 ห้อง ซึ่งนายทิติพงษ์พยายามปฏิเสธความเป็นเจ้าของ แต่หลักฐานใบเสร็จการจ่ายเงินให้แก่ผู้รับเหมาก่อสร้าง ที่มีชื่อนายทิติพงษ์จึงเป็นหลักฐานมัดตัวอย่างหนาแน่น ว่านายทิติพงษ์คือเจ้าของทรัพย์สินทั้งหมดมูลค่ากว่า 20 ล้านบาท อันนี้เป็นหอของเราเองปะฮะ
พ่อครับ
ของพ่อกี่ไร่ครับเนื้อที่
สองครับ
2 ไร่ อันนี้เราเปิดให้เช่าหรือว่าทำขายฮะ
เช่าครับ
เดือนละเท่าไหร่ครับที่เปิด
3,000ครับ
ตอนนี้ห้องเต็มยังครับ
เต็มครับ
ห้องนี้มีทั้งหมดกี่ห้องอะครับ
24ครับ
24 ห้องจะสร้างเพิ่มอีก
ครับ
ปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เป้าหมายเดียวเท่านั้น ตำรวจปราบปรามยาเสพติดยังจับกลุ่มนางแอนช่วงชู ผู้ร่วมขบวนการและนางสาวสาวิตรีศรีสวัสดิ์ผู้ที่ทำหน้าที่เปิดบัญชีและโอนเงิน ซึ่งปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้
หนูค้าขายค่ะ
ครับเปิด
ขายผัก
ขอขาย
ในหนองบัวอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่รู้จักกับ
ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จักจริงๆหนูไม่เคยยุ่งเลย
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับ
ไม่มี
แล้วเคยไปเปิดบัญชีอะไรให้ใครไหม
หนูไม่ แต่บัญชีของหนูว่ามันมีอยู่แล้วไงคะ
ครับเป็นบัญชีเงินของเราหรือว่าใคร
ของเรากับของน้องค่ะ ของหนูก็ของน้องอ่ะ
แล้วเคยโอนไปให้ใครเยอะ
มีโอนอย่างมากก็100,000
โอนให้ใคร
มีเขาแบบเขาโทรมาบอกว่าขอยืมตังโอนไปนี่นี่อะไรเงี้ยหนูก็โอนคืนค่ะ
ไม่เคยมีโอนตังเกี่ยวกับ
เป็นล้านไม่มีเลยหนูอะ
อืม พลตำรวจตรีพุทธิชาติเอกฉันท์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดระบุว่าเครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายของชาวเขาเผ่ามงมีการสั่งการจากนักค้ายาเสพติดคือนายใจเจียวแซ่เตินที่ถูกคุมขังในเรือนจำจังหวัดราชบุรีได้สั่งการให้นายสุทธิวัฒน์แซ่เตินพี่ชายนำยาเสพติดส่งให้นางแอนช่วงชูโดยส่งมอบเป็นขบวนการ โดยนางแอนจะทำหน้าที่รับยาเสพติดจากกรุงเทพมหานครไปอำเภอเขาย้อยและส่งต่อให้กับนายทิติพงษ์จำหน่ายในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และเมื่อนางสาวสาวิตรีขายยาเสพติดได้ก็ทำการโอนเงินให้กับผู้ร่วมขบวนการรายอื่นก่อนจะโอนไปให้นายสุทธิวัฒน์ที่รับงานมาจากคนในเรือนจำ
นายทิติพงศ์เนี่ยก็คืออยู่ในกลุ่มที่ อยู่ในชาร์ตที่มีความเกี่ยวข้องในเรื่องพฤติกรรมเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดในเพชรบุรีอยู่แล้วนะครับเราก็มีการออกหมายจับ นะครับก็สามารถจับได้3รายอันนี้คือส่วนหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี นะครับที่ชัยนาทที่ปทุมธานีก็จะมีอีกชาร์ตหนึ่งที่ภาคเหนือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เชียงใหม่เชียงรายก็จะมีอีกชาร์ตหนึ่งนี่คือการขยายผลจากการจับกุม3ล้านเม็ดเมื่อเดือนมีนา57นี่เอง
ปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นยึดอายัดทรัพย์สินเครือข่ายนักค้ายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเป็นหนึ่งในปฏิบัติการทั้งหมด 61 เป้าหมายซึ่งปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นการขยายผลคดีการจับกุมนายกรทองศรีสายเกิดกับพวกรวม 9 คนพร้อมของกลางเป็นยาบ้ากว่า 3 ล้านเม็ดเมื่อวันที่ 15-16 มีนาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์และถือว่าเป็นปฏิบัติการครั้งนี้สามารถตัดวงจรเครือข่ายค้ายาเสพติดรายสำคัญได้อีกราย ยุรพงษ์อยู่สุขถ่ายภาพสมเกียรติ หนุ่มมหัน TNN24 รายงาน